พี่หมอเชริสนะครับ สวัสดีครับ ลุงโอ๊คทอยชาแนลนะครับ สวัสดีครับ พี่ปอไรมอน J-HERO นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงโอ๊คเนี่ยก็เหมือนเป็นตัวแทนนะครับ ที่ ก็เป็นฮีโร่ของน้องๆที่สามารถเปิดเผยในรายการที่นี้ที่แรกนะครับ ว่ามูลค่าเท่าไหร่กันบ้างนะที่สะสม
เปาเปา
ครับ
พุงมาขนาดเนี้ย เทปนี้ออกไปงานกูเลยนะ อย่าลืมจัดลีดจาก J-HERO มาเลยนะ
ครับเป็น
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นี่คือฮีโร่ของผมนะฮะแขกรับเชิญวันนี้สามารถเปิดเผยให้เรารู้ได้
ขอเป็นฮีโร่ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ปะ
ครับ เอามูลค่าเอาคร่าวๆกันแล้วกันนะพอฮะเท่าไหร่ฮะ
ครับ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  ไปทั้งหมดเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม <laughs> น่าจะได้แล้ว
หกหลักเอาเป็นหกหลัก
อ่าอ่าอ่าประมาณ
โอ้ หกหลักนี่บางคนก็ทึ่งแล้วนะฮะ เพราะว่า
บางคนส่วนใหญ่เยอะกว่าผมไม่ต้องห่วงเลย
เอาจริงเลยฮะ
ไอ้พวกแตกลายตายแหลกได้เยอะมากครับ
<laughs> อ๋อ
ไอ้พวกฉันมีปมแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยฉันมีประวัติกับมันแต่เด็กเงี้ย
ไม่ใช่
เออทั้งนั้นละไอ้พวกนั้นละ
มีอะไรแนะนำหน้าใหม่ไหมฮะสักเขาอยากจะเข้าอยากจะสะสมหุ่นเซนไตนะ
แต่ก็อื่นๆก็แล้วแต่แต่ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ดูที่ว่าเราชอบจริงๆตัวไหนตัวที่เราไม่ชอบเราปล่อยไปก็ได้ แล้วก็ไปหาตัวที่เราชอบอีกที ดูที่เราชอบจริงๆว่าเป็นตัวไหนครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ของใหม่ๆมันออกเยอะมากมันไม่ใช่แค่พวก
อ๋อ
เซนไต ไม่ใช่แค่กันดั้มไม่ใช่พวก เดี๋ยวนี้พวกเบรฟยังมีอยู่ไหมพวก superrobot ยังมีอยู่ไหม
อ่าใช่ superrobot
อ่าพวกนั้นยังมีออกมาอยู่เรื่อยๆแล้วก็มันก็มีหุ่นอื่นๆออกมาอีกเรื่อย
ไอ้ที่สะสมมาตั้งแต่ยุคโชวะที่มีมันไม่เหลือซากแล้วเพราะว่ามันไปตั้งแต่ ไปสวรรค์ตั้งแต่ยุคโชวะแล้ว ไอ้ของที่ผมมาเริ่มซื้อก็คือตอน22 ปีที่แล้วเนี่ยผมจำได้ก็คือเอา ตอนลูกสาวคนโตเกิดเนี่ย22 ปีที่แล้วเนี่ยผมเริ่มเก็บของเล่นเป็นจริงๆจังๆก็จะมีทั้งซีรีส์ผมเก็บก็มีทั้ง kamenrider แล้วก็พวกหุ่นเหล็กประกอบร่างนะที่ เป็น ลายที่ชอบ สำหรับ kamenrider เนี่ยยุคโชวะตัวที่ชอบเซตแรกนำเสนอก็คือโชชาคุเฮนชิน ก็คือชุดเกราะเหล็ก เพราะเนื่องจากว่าชุดนี้ตอนเปิดตัวมาครั้งแรกเนี่ยมันมากับไรเดอร์คูกะก่อนแต่ว่า สักพักหนึ่งผมก็เห็นเฮ้ยมันจะทำไรเดอร์โชวะด้วยเปิดตัวด้วยไรเดอร์1เก่า2ใหม่แล้วก็ V3 แม่งเปิดกักๆนะ1เก่า2ใหม่ V3 มันแทนที่มันจะ เปิดเรียงเหมือนกับบอกว่าเดี๋ยวกูมาขายมึงต่อแน่อะไรเงี้ยผมก็เลยจัดเลยชุดนี้ก็คือไล่ซื้อมามันก็ออกจะออกไม่ครบนะสำหรับไรเดอร์โชวะแต่ตัวที่ ผมได้ตัวโปรดผมมาแล้วมาออกสตอเกอร์ ตั้ง charge up ด้วยโอ้โหนี่คือผมดีใจที่สุดเลยเพราะว่าชุดเกราะเหล็กนี่หนึ่งผมชอบ
อ่า
action figure คือมันขยับได้อาจจะไม่ต้องขยับได้เหมือนคนจริงๆหรอกให้มันพอแขนงอขาอะไรได้เนี่ยแล้วก็มันเป็นเหล็ก เวลาหยิบแล้วมันของเล่นเนี่ยเด็กเด็กสมัยก่อนน่ะ ความรู้สึกว่าจับของเล่นที่มันเหล็กหนักๆเนี่ยรู้สึก เฮ้ยมันคือ สุดยอดอ่ะสุดยอดว่ะเอาไปอวดเพื่อนได้อะไรเงี้ย แต่แหมเราน่าจะมีตั้งแต่ตอนเด็กๆนะแต่ถ้ามีตั้งแต่เด็กมึงเป็นซากไปแล้วล่ะ <laughs> ก็คือไอเนี้ยผมก็เลยตัวเนี้ย ชอบมากแล้วมันก็ออกมาเยอะนะ Shocker Rider มันก็มีทำ ตอนแรกมันออกมาตัวเดียวก่อนผ้าพันคอ ผ้าพันคอเหลืองตัวแรกแล้วมันก็ทะลึ่งออกมาจนครบเลย6ตัว ก็มีแต่ไอ้บ้าเลยที่ไปซื้อให้ครบ6ตัวแล้วก็ผมคือไอ้บ้าคนนั้นแหละ <laughs> ซื้อให้ครบ6ตัว <laughs> Shocker Rider เรียงกัน6ตัว <laughs> ผ้าพันคอสามสี มันเปลี่ยนแค่สีแค่นั้นเองแล้วมันก็ขายได้อีก
ต้องบอกอย่างนี้ก่อน กลุ่มเป้าหมาย ของ Kamen Rider กับ Super Sentai เนี่ย มันแทบจะแยกกลุ่มกันเลยนะ
อืมครับ
ถึงแม้ว่าวงกลมสองวงเนี่ยมันจะมีจุด intersect ตรงกลางร่วมกันก็ตาม แต่ว่ามันก็จะมีการแบ่งแยกอย่างเห็นได้ชัดเลย ว่ากลุ่ม supersentai เนี่ยมันเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยทุก range ตั้งแต่เด็กเล็กเกิดมาดูทีวีรู้เรื่องยันแก่งอม 50-60 ปี ดูได้หมด คือ supersentai มันเหมือนเป็นอะไรที่สากล
ครับ
คือสื่อออกมาปุ๊บฉันดูรู้เรื่อง บางคนเนี่ย ดูเป็นไอเวอร์ชันญี่ปุ่นอะไม่ต้องเปิดซับไม่ต้องพากย์ฉันก็รู้เรื่องว่ามันทำอะไรกัน
อืม
แต่กลับกันเนี่ย Kamen Rider เนี่ย range กลุ่มผู้ชมเนี่ยมันเริ่มสูงขึ้นมานิดนึง มันจะเริ่มเป็นเด็กที่รู้ เด็กกลุ่มเยาวชนที่ดูอะไรติดตามเนื้อหารู้เรื่องแล้ว ถึงจะบอกว่าเฮ้ยเขาก็ทำให้เด็กดูนะไม่งั้นก็จะขายของเล่นทำไม คือใช่ แต่ความเข้มของเนื้อหา Kamen Rider กับ Super Sentai เนี่ยมันต่างกัน Super Sentai เนี่ยเนื้อเรื่องมันเหมือนโซ่ที่แบบ ต่อต่อต่อกันนะ ต่อบ้างติดบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ไอตัว Kamen Rider มันเหมือนเชือก เป็นเส้นตรงเลย
อ่า
เป็นเส้นตรงเลย คือถ้าคุณจะติดตามไอ้ Kamen Rider ให้รู้เรื่องเนี่ย คุณอาจจะต้องดูตั้งแต่ตอนที่หนึ่ง สำหรับบางเรื่องนะ
อ่า
สำหรับบางเรื่องต้องดูไล่มาตั้งตอนที่หนึ่งเลยตัวละครเป็นยังไงมายังไงไล่มา แต่ supersentai เนี่ยบางเรื่อง ข้ามไปดูตอน20ก็ยังโอเคอ่ะ
<laughs> เออใช่ใช่
เพราะพล็อตมันจะเปิดมาด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยปมปัญหา แล้วก็มาแก้ไขปัญหากัน พอเคลียร์ปัญหาเสร็จก็เรียกหุ่นรบมาถล่ม แล้วก็จบตอน แล้วมันอาจจะมีเชื่อมไปตอนหน้านิดหน่อย แต่มันก็ไม่ได้เป็นกิมมิคอะไรมากมาย ด้วยความที่กลุ่มตัวอย่างไอ้กลุ่มผู้ชมเนี่ยมันคนละกลุ่มกันแล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่า มันเทียบกันแทบจะไม่ได้เลย